Titi bisa bakoa arahan samasputtowesa cara naspano suka thotawi thu anu ta gusathaasa rasahat tewamenutsanang dipotoa bakawa di desaaka Akaliko, tang vê tĩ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 บะคะวะตตวสาวกสังขวสามีจิปฏิปันโนบะคะวะตตวสาวกสังขวยะจิ่ทางจาตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคละอิสับบัคะวะตตวสาวกสังขวอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชริกรณิโยอนุตรังคุญญาเกตังโลตัสารี อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุดทัวเวชาจารณะสัมปันโนสุขตัวโลตวิตตัวอนุตตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังทัวทธวบาคะวาติสวะคาตัวภะคะวะตา tam vê san tang vê tĩnh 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 บะพพาวัตตวสาวกสังขวสามีจิปฏิปันโนบะพพาวัตตวสาวกสังขวยติฏฐังจาตตาริปุริสยุคานิอัตปุริสัุคูคาเอิสัมบัพพาวัตตวสาวกสังขวอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโย อัญชริการนิโยอนุตตรังคุญยาเกตังโลตัสานี titipi so bhakawa arham samma sampoa tuwecha jaran sampano sukato loa tawitu ano taro purisa tammasara disattaewa

บะคะวะตตวสาวกสังขวามีจิปฏิปันโนบะคะวะตตวสาวกสังขวยที่ทังจตาริปุริสยุคานิอัตตุริสัุคะลาเอสัมบัคะวะตตวสาวกสังขวอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโย आचरे करलियो अनो तराङ्गुल्या खेताङ्गोता स

บะคะวะตตัวสาวกสังโฆสายติปฏิปันโนบะคะวะตตัวสาวกสังขวายติทางจตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสกุคะลาเอสับัคะวะตตัวสาวกสังโฆอาหุนายโยบาหุนายโยทาคินายโย อันจริยกาิียอนุตรังคุญญาเิตังโลตัสาย titipi so bhakawa arham samma sampotho wecha jaran sampano sukato loa ta wit to ano ta tam mu san ti ko akariko ehi pa si ko opana yi ko pa cha tang veti tam kho vin yo heti su pati sa wa ca uchu pati mano papa sa wa ca sang ko yayapati mano บะคะวะตตัวสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนบะคะวะตตัวสาวกสังโฆยทิ่ทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสกุคะลาเอศบะคะวะตตัวสาวกสังโฆอาหุนายวะปาหุนายวะตาคินายโย อัญจริกกาิียอนุตรังคุญญาตังโลตัสารี iti pisobhava arham samma sampotho wecha jaran sampano sukato loa tawito anoto roa purisa thamasaratisa thatevam sanang potho bhavati swa bà khàvatà tâm muà san ti cổ a cà li cổ a hi pa si cổ o pan pa cha tăngเวทิตา phu vin yo he di su pratipan no bà khàvatu sawat sang phu u chu pratipan no bà khàvatu ya ya ปฏิปันโนบัพพวัตตุสาวกสังขวสางเมธิปฏิปันโนบัพพวัตตุสาวกสังขวยตทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตตุริสสปุคัลนาเอสัปะคะวัตตุสาวกสังขวอาหุนายโยปาหุไยโยทั अखिलाय आञ्चरेकरणीयो अनोतराङ्कुर्या चेताङ्गोता स titipi so bhagavara ham samma sampoa tuwecha jaran sampano sukato loa tawitu anuo taro purisa tammasara tu bhagavata mùa săn tê tí coa a ka lì coa e hipa si coa hoa panay pa chát tang vê tít tang coa vinh như thế tí su bati pan noa pacawato sa vaga บะคะวะตตัวสาวกสังขวสามีจิปฏิปันโน่ะคะวะตตัวสาวกสังขวยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสกุคะลาเอสับัคะวะตตัวสาวกสังขวอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโย Anjari karadio anuratara kunyakita rotasari. อิติปิโสภะกวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชานจรณะสัมปันโนสุขตัวโลตวิทตัวอนุตตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะกวะติสวะคาตัวปะกวะตา tam vê san tang vê tĩnh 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 tĩnh ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะิิถังจตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสัุคลาเอสับัพพะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทกขินายโ อัญชริการนิโยอนุตตรังคุณญาติตังโลตัสานี Iti bisa bako arahan samsfo thowesa cara naspan no suka thotawi thuu ta guresathaasa rasahat tewamanusanang bothoa baka di desawakkata thoa tham mua sắn tê tí côa a cá ricoa e hipa si côa hoa panay côa pa chát tang vê tí tam côa nó sang côa u đi nó sang côa yaya bát บะคะวะตตวสาวกสังขวสามีจิตปฏิปันโนบะคะวะตตวสาวกสังขวยทิ่ทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสกุคะลาเอสัมบัคะวะตตวสาวกสังขวอาหุนายวปาหุนายวะตาคินายว อัญชริกรณิโยอนุตตรังคุณญาเิตังโลตัสสาริ